การใช้อำนาจจิตผิด กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เคยหลงใช้อำนาจจิตทั้งหลาย เคยใช้อำนาจสติ อำนาจสมาธิ อำนาจตบะฌาน อำนาจญาณ สร้างไสยศาสตร์ อวิชชา เล่ห์กล มนต์ดำ ในการแทรกแซง เข้าครอบงำ เบียดเบียน ทำร้าย ทำลาย สรรพชีวิตทั้งหลาย บุคคลอื่นทั้งหลาย กับหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โลกสังสารวัฏทั้งหลาย หรือต่อองค์มหาบารมี ต่อหน่อเนื้อพุทธางกูร ต่อพระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ องค์ปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่อหมู่อริยเจ้า อริยสงฆ์ทั้งหลาย หมู่เหล่าอรหันต์ทั้งหลาย หรือมุ่งให้เกิดความหลงใหลมัวเมาก็ตาม ต่อตนเองก็ตาม หรือเพื่อลาภสักการะแห่งตนก็ตาม อโหสิ อโหสิ อโห